นักสืบน้อยข้ามศตวรรษ ตอนประวัติศาสตร์อำเภอเมืองอุดรธานี
รู้ไหมจังหวัดอุดรธานีบ้านเรา มีหลักฐานว่ามนุษย์อาศัยอยู่มาตั้งแต่ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน ปีมาแล้วนะ
จริงเหรอคะครู หลักฐานคืออะไรเหรอคะ
ก็ที่บ้านเชียงไงครับ มีการค้นพบเครื่องปั้นดินเผาลายเส้นที่นักวิชาการสันนิษฐานว่าเก่าแก่ที่สุดในโลกเลยทีเดียว อีกทั้งยังมีภาพเขียนสีที่บ้านผือ แสดงให้เห็นถึงความเจริญของคนสมัยก่อนประวัติศาสตร์
โอ้โห งั้นอุดรธานีถือว่ามีอารยธรรมยิ่งใหญ่มากเลยสิคะ
ใช่แล้ว ต่อมาในสมัยประวัติศาสตร์ ทั้งทวาราวดี ลพบุรี และสุโขทัย ก็ยังมีผู้คนอาศัยอยู่ หลักฐานก็คือใบเสมา และภาพเขียนปูนที่เราพบตามวัดโบราณ
แล้วชื่ออุดรธานีปรากฏตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เดิมทีเรียกที่นี่ว่า บ้านเดือหมากแข้ง หลังเหตุการณ์พิพาทรศหนึ่งร้อยสิบสอง กรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคมได้มาตั้งกองทัพที่นี่ เพราะเป็นชัยภูมิที่ดี และต่อมาในปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็ได้รับพระบรมราชโองการ ตั้งเมืองอุดรธานีอย่างเป็นทางการ
ว้าว จากหมู่บ้านเล็กๆ กลายเป็นจังหวัดใหญ่ของอีสานในปัจจุบันเลย
ถูกต้องครับ อุดรธานีจึงไม่ใช่แค่บ้านเกิดของเรา แต่ยังเป็นแผ่นดินที่เต็มไปด้วยร่องรอยอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่สืบต่อมาถึงทุกวันนี้
โปรดติดตามตอนต่อไป